สาย full team รายงานตัวครับคุณผู้ชม เว้นมาอย่างนี้ครับกองหลังหนึ่งคนประตูหนึ่งคนครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับคลิปนี้น่าจะครบ หนึ่งพัน ไลค์หรือเปล่านะครับฝากกำลังใจให้กับฟูอาร์เซนอลผมด้วยซาลิบาร้อยสองเว้ย มา มาไม่ต้องพูดเยอะ ทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามครับเพราะว่าตอนนี้คนที่ดูอยู่ครับส่วนใหญ่ยังไม่กดติดตามเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Tleks Channel ด้วยละกันนะครับแล้วก็หนึ่งพันใจน่าจะถึงนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยเด้อสาย full team รายงานตัวซาลิบา หนึ่งร้อยสองกับซีแมนร้อยหนึ่งคือปกติไม่เปิดเลยนะเว้ย feature อะนะครับแต่มันเวอร์เกินซีแมนอะ คือคือแบบ drop ไปเลยอะซีแมนอะ มา ซาลิบาคือเวอร์เกินครับซีแมน drop ไปเลยอะร้อยหนึ่งอะโอ้โหครั้งแรกก็ ครั้งแรกก็หวานเจี๊ยบซะแล้วอะครับ ขาวแบบนี้โอ้โหมาเทวุฒคุณย่า สายกองแช่งนี่น่าจะชอบนะ แช่งให้เจ๊งอ่ะเฮ้ยแต่เรามีทองเท่านี้ ผมเปิดหมดแน่นะครับเป้าหมายคือซีแมนกับซาลิบาร้อยสองคือถ้าไม่ออกก็คลิปหน้านะโอเคไหมทุกคนนะครับจะฝาก กระทืบไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับกำลังใจต้องมาว่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันทองมันจะไม่ออกเลยเหรอวะ กดครั้งละเก้าร้อยเนี่ย เจอลงโจลาดเนี่ยออกได้นะ คือถือว่าของแถมไปแต่คือเป้าหมายเราก็คือ full team อาร์เซนอลไง นะครับผมไม่กักอยู่แล้ว ขอเถอะมา และนี่คือแสงแวบแวบ แวบแวบโอเคสวยงาม สองเปิด นะครับมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งจะใครโอ้โหดำดำมาแต่ไกลแบบนั้นก็ซีแมนนี่ครับทุกคน โอ้โหเหลือแค่ซาลิบาวอ่ะ เหลือแค่ซาลิบาวเอาจริงนี่โชว์เซฟไปดิเตะไปที เซฟไป นี่ไงจอจอยังเซฟอะครับตัวเปิดเนี่ย action แบบนี้ทุกคน มาเลยนับหนึ่งทุกคนนะครับส่วนใหญ่ดูแล้วยังไม่ติดตามเนาะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับ มา ซีแมนมาแล้วทุกคน นับหนึ่ง เหลืออีกเก้าพันทองเก้าเปิดน่าจะได้แถมอีกหนึ่งสิบเปิดอ่ะขอแค่ซาลิบาจบครับเพราะว่า อาโนเนี่ยผมมีแล้ว นะครับคือเรามีตัวที่แบบ ตัวเก่าอ่ะตัวตัวซื้อลายเซ็นอ่ะนะครับ เท่านั้นก็เกินพอละเจอหลาดผมก็มี big time แล้วนะ คือแบบ ถ้าออกมาก็ไม่เป็นไร นะครับถือว่าได้เป็นทางเลือกแต่ถ้าไม่ออกไปออกซาลิบาเลยผมบอกเลยว่ามา คุ้มเป้าหมายคือ โอ้ขาวๆอย่างนี้ ขาวๆอย่างนี้มาคัตเลสฟอร์ด นะตัวตึงซะด้วย ขาวสองเลยนะทุกคน อือหือขาวทุกคนเลย เอาเว้ย เอาเว้ยอาโนออกก็ได้มา อาโนก็ได้ โอ้ถือว่าสักคนเด้อ เจอลาดก็ยังดี นะครับแต่ไม่ขอขาวอันนี้เริ่มเริ่มแยงแล้ว นะครับเริ่มกลัวแล้ว เริ่มกลัวสีขาวๆแล้ว มา ไม่ต้องพูดเยอะ และนี่คือสี ขาวจัว จะล่อผมแล้วใช่ไหม ขาวสองติด นะครับสองติดเลยเปิดสองติดเลย คือเกินไปเนี่ย ซีแมนคนเดียวเนี่ยสองแถวบนเนี่ย อะไรจะขนาดนั้นล่ะครับพี่ คือมันไม่ใช่แหละนะ มาลีลานิดนึง ถือว่าเราเปิดไปเยอะ มาอีกมาดิ มา และนี่แหละขอแบบ มาแล้ว มาแล้วครับไม่เจอหลาดโกเทนแต่ขอมีฟีเจอร์ เสื้อแดงๆจะไว้ใจได้กาเบอร์แปดครับผม สตีเวนเจอราร์ดแล้วมาคนเดียวด้วยนะครับไม่มีฟีเจอร์มาเป็นเพื่อนเลยนะจ๊ะ ผมขออนุญาตเรียกฟีเจอร์นะเพราะว่าผมติดติดคำว่าฟีเจอร์มากกว่าไฮไลท์นะโอ้โห ยกสวยว่ะเจอราร์ดนี่ killer pass มาเต็มข้อไปดินี่ไง หวานเจี๊ยบ มาดิครับ มันต้องอย่างนี้ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ขอเถอะ สตีเวนเจอราร์ดมาเลยนะครับ แต่เป้าหมายเราอะไม่ใช่ไง เป้าหมายเรามันต้องดีกว่านี้ เอาเว้ย เพื่ออนาคตดีๆเจ็ดเปิดนี่พอได้ลุ้นหน่อย นะครับ พอถูกปะ มาดิ และนี่จะเป็นแสงที่ ไม่มีอะไรเลยครับข่าวจัวอีกแล้ว แม็กอลิสเตอร์ ทำไมไม่ไม่มีแบบ คุ้มๆสักสองครั้งติดอะไรอย่างนี้บ้าง โอ้โห คือเกินไปแล้ว มาดิ ร้อนๆแบบนี้ โลร้อนๆแบบนี้สองขาวอีกแล้ว เฮ้ยแต่มีเอ้ย สีขาวแต่มีฟิวโจนเอ้ยไม่ใช่ฟิวโจน สโตน มาดิ ติดฟิวโจนจากแมนยูมาจากไหน เฮ้ย โอ้โหหวานเจี๊ยบอาโนมา โอ้เออจะไม่เราต้องการโอ้โหไม่ใช่ดิ โอ้โหเทนมา เฮ้ย เบอร์สองโอ้โหซาลิบามา โคตรคุ้มอ่ะ โอ้โหเหลือจะเชื่อ มาคู่เลยเหรอ โคตรดวงดีเกินคลิปนี้ โอ้ได้ได้หมดทุกคนเลยนะ มาปิดได้โคตรสวยอ่ะ อาโนมาปิดพร้อมกับซาลิบา คือเป้าหมายได้ทั้งสองแล้วก็ได้แถมมาสองคนด้วย นะครับสุดจีวะ คลิปนี้สุดจีวะ เฮ้ยถือว่าไม่แย่ไหมเนี่ยทุกคนผมผมแย่ไหมอะคลิปเนี้ยยังไงก็ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ